ที่หอประชุมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 44 อำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาส พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงห่วงใยราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พลเอกเฉลิมชัย สิทธิสาท องคมนตรี ร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ ลงพื้นที่ไปติดตามการเกิดอุทกภัย ที่เกิดขึ้นจากอิทธิพลของร่องมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ และความกดอากาศต่ำ แผ่ปกคลุมอ่าวไทย ส่งผลให้เกิดฝนตกหนักติดต่อกันเป็นพื้นที่กว้าง ระหว่างวันที่ 18-21 ธันวาคม 2565 เกิดน้ำป่าไหลหลาก น้ำล้นตลิ่ง เข้าท่วมบ้านเรือนราษฎร ได้รับความเสียหายใน 13 อำเภอ ปัจจุบันสถานการณ์เริ่มคลี่คลายแล้ว เหลือเพียงในพื้นที่อำเภอตากใบและอำเภอสุไหงโกลก และพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำ และติดกับแม่น้ำยังคงมีน้ำท่วมขังสูงอยู่ จากนั้นองคมนตรีเชิญถุงพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจำนวน 3,000 ถุง พร้อมเครื่องอุปโภคบริโภค ให้แก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส ประกอบด้วยอำเภอตากใบ อำเภอระแงะ อำเภอจะแนะ และอำเภอรือเสาะ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจและบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น ในการนี้องคมนตรีได้ลงพื้นที่เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภค ไปมอบแก่ครอบครัวราษฎรที่ประสบอุทกภัย ในตำบลตากใบ อำเภอตากใบ พร้อมกับติดตามสถานการณ์การเกิดอุทกภัย บริเวณชุมชนตลาดบ้านหมูโนะ และเยี่ยมครูและบุคลากรโรงเรียนบ้านหมูโนะ กับลงพื้นที่ดูบริเวณพนังกั้นน้ำโกลก ที่กั้นพรมแดนระหว่างประเทศไทยและประเทศมาเลเซีย ที่ชำรุดพังเสียหาย ทำให้น้ำจากแม่น้ำโกลกไหลเข้าท่วมบริเวณตลาดชุมชนบ้านหมูโนะ และโรงเรียนบ้านหมูโนะ อำเภอสุไหงโกลก ทำให้บ้านเรือนราษฎรและโรงเรียนได้รับความเสียหาย ทั้งนี้องคมนตรีได้พูดคุยและให้กำลังใจแก่ครูและประชาชน เพื่อให้มีขวัญกำลังใจ กลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติสุขโดยเร็วต่อไป